น้ำยังไม่ถึงแก้วเลยนะแม่
กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ ทรงสวยสีสวยค่ะ Mitsubishi Triton Cab นะคะ รถกระบะมือสองค่ะ เกียร์ธรรมดา เครื่อง 2.5 GLX นะคะ เครื่องดีเซลค่ะ รถยนต์ปี 2013 รถสวยเดิมบางเลยค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี เลขไมล์ 200,000 กว่าโลนะคะ รถบอดี้สวยค่ะ คัสซีสวยด้วยนะคะทุกท่าน พร้อมใช้พร้อมขับกันได้เลยนะคะ ในราคา 125,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภาษีพรบปี 68 นะคะ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบค่ะ ล้อแม็กออฟโรดขอบ 16 นะคะ รถสวยๆ ราคาย่อมเยานะคะ พร้อมใช้พร้อมขับวิ่งได้สบายทางใกล้ทางไกลก็เดินทางกันได้ ท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ 125,000 บาท ราคานี้เงินสดค่ะ รถอยู่แถวบางพลีนะคะ โทรติดต่อนัดหมายล่วงหน้าค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าโทรไปแล้วรถขายแล้วก็สามารถคอมเมนต์แจ้งแอดไว้ได้นะคะ จะได้เซ็นเซอร์เบอร์โทรไว้ให้ด้วย และปิดการขายให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ